สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ วันนี้บรรยากาศช่วงบ่ายนะคะ ทางสมาคมยินดีต้อนรับคณะผู้บริหารที่มาจากประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวแทนของเมืองริยาดในการจัดงานสำคัญนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนของ December นะคะ ในเดือนธันวาคม นายกขออนุญาตนะคะ ต้อนรับนะคะตัวแทนของ บริษัท Index Creative Village จำกัดนะคะ ซึ่งท่านเป็นทั้ง Director นะคะ แล้วก็เป็นทั้งผู้บริหารทุกหน้าที่
ค่ะ
ของการทำงานที่เราจะต้องทำงานร่วมกันในเมืองริยาดในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณปอคะ
สวัสดีค่ะ
คุณปอชื่อนะคะ ท่านรัชดาพรคงทนนะคะ ขออนุญาตแนะนำประชาชนทั้งในและต่างประเทศ เป็นภาคภาษาไทยให้ประชาชนได้เข้าใจความเป็นมาของเราก่อนค่ะว่า การที่เราต้องทำงานร่วมกันในเวทีโลก ในนามของทางสมาคม APLITA และการจัดงานที่ริยาดครั้งนี้ เราหวังผลให้ผู้ประกอบการของเราทุกภูมิภาคของประเทศไทย ให้ความสนใจรวมถึงนะคะ เดี๋ยวนายกจะมีการ ขอ ทุนในเรื่องของการเดินทางต่างๆ ที่จะออกสู่ตลาดโลกในครั้งนี้ค่ะ เชิญค่ะคุณปอคะค่ะ
สวัสดีค่ะ รัชดาพรคงทนนะคะ เป็นผู้บริหารโครงการนะคะ Thailand International Mega Fair ค่ะ ซึ่งเราอยู่ในตลาดอุตสาหกรรมการจัดงานแสดงสินค้ามามากกว่า 14 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ในเมืองริยาดเองอะค่ะมี opportunity อยู่มากมายเลย การที่เราเล็งเห็นตัว opportunity นั้นนะคะ เพื่อประโยชน์ของผู้ประกอบการทุกรายนะคะ แล้วก็ในส่วนของ partnership ที่ได้รับเกียรติจากท่านนายกนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น partnership ที่มีความเข้มแข็งมาก แล้วก็เชื่อว่าจะสามารถผลักดันผู้ประกอบการไทยให้ก้าวไปในตลาดอุตสาหกรรม แล้วก็สามารถต่อยอดในเรื่องของการขายได้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่าจะได้รับความ ไว้วางใจจากทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการทุกรายเลยค่ะ ในการขยายตลาดไปอยู่ประเทศซาอุดีอาระเบียค่ะ
แน่นอนค่ะคุณปอคะเนื่องจากว่าทางสมาคมของเรานะคะ ได้มีการส่งเสริมนะคะ ท่านประธานกรภพครองจักรภพนะคะ ท่านได้เขียนโครงการความร่วมมือทางการค้าและการขนส่งระหว่างประเทศ นี่จะเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่นายกจะต้องขับเคลื่อนโครงการให้เป็นรูปธรรม ชัดเจนและมั่นคง เพราะฉะนั้นเนี่ยงานของเราค่ะคุณปอคะเราจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมหรือ December ทั้งหมดกี่วันคะคุณปอช่วยอธิบายกับประชาชนทั้งในและต่างประเทศให้เข้าใจ
ค่ะ
เรามากขึ้นในฐานะที่เราเตรียมตัวกันที่จะเดินทางเข้าสู่ตลาดริยาดค่ะเชิญค่ะ
ค่ะงานเราจะเป็นงานเจรจาธุรกิจนะคะจะจัดทั้งหมด3วันเต็มเลยค่ะช่วงวันที่ 7-9 ธันวาคมนี้นะคะซึ่งระยะเวลาของการจัดงานค่ะตั้งแต่บ่าย2ยาวๆไปจนถึง4ทุ่มเลยค่ะซึ่งเป็นเวลาที่นักธุรกิจของซาอุดีแล้วก็ประชาชนชาวซาอุดีออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านนะคะแล้วก็มาเจรจาธุรกิจเราหวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่าในช่วง 7-9 ธันวาคมนี้จะส่งผลให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจที่ริยาดแน่นอนค่ะ
ค่ะ คุณปอคะนายกอยากจะให้ยกตัวอย่างสักหนึ่งแบรนด์นะคะเพื่อที่จะเนื่องจากท่าน reservation กับเราเรียบร้อยว่าแบรนด์ที่ไปกับเราประจำนะคะคือแบรนด์ไหนและประสบความสำเร็จยังไงเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็แบรนด์ที่ไปกับเราประจำเลยนะคะทุกปีต่อเนื่องเลยทุกท่านคงจะเคยได้ยินชื่อแบรนด์ว่าเชอเอมอยู่แล้วนะคะซึ่งเป็นแบรนด์สมุนไพรไทยนะคะที่โด่งดังมากๆแล้วก็ได้รับเรื่องของการเจรจาธุรกิจแล้วก็ส่งสินค้าไปที่ตะวันออกกลางเยอะมากเลยค่ะก็เป็นแบรนด์ที่ไปกับเราต่อเนื่องเลยค่ะนอกจากนั้นจริงๆก็จะมีแบรนด์ที่เป็นโรงพยาบาลหลายๆแบรนด์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสุขุมวิทวิมุตตินะคะที่ไปต่อกับเราทุกปีต่อเนื่องเลยค่ะ
เยี่ยมมากค่ะนี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทางนายกสมาคมได้อยากจะเรียนเชิญผู้ประกอบการทุกภูมิภาคของประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมแคมเปญพิเศษกับเราในการเดินทางไปริยาดครั้งนี้นะคะระหว่างวันที่ 7-9 December อยากให้ทางคุณปอ ทักทายประชาชนในภาคต่างประเทศเนื่องจากว่าทางสมาคมของเราจะมีผู้อำนวยการแต่ละภูมิภาคของโลกนะคะ
ค่ะ
เชื่อมสัญญาณการ PR ให้กับสมาคมโลกของเราด้วยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ Hello everyone. My name is Rachadaporn Kongthon. I'm from Index Creative Village. We are the trade organizer in Thailand that we are in this industry for 14 years already. And right now we organize Thailand International Mega Fair in Riyadh from 7 to 9 December this year. So we would like to invite you all to participate in our exhibition in Riyadh, and we believe that the opportunity of business in Riyadh is very good, and we hope to see you there.
แน่นอนค่ะ See you on December นะคะระหว่างวันที่ 7 นะคะถึง 9 December คือเดือนธันวาคม 2025 หรือปี
ค่ะ
2568 ของเราวันนี้ดิฉันนางสาวอธิพิจิตรพรจีราภักษ์นะคะและก็คุณปอรัชดาพรคงทนนะคะผู้บริหาร Director ของบริษัท Index Creative Village จำกัดนะคะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะและติดตามผลงานของสมาคมเรื่อยๆนะคะมีอีกเยอะค่ะแล้วก็ผลงานของสมาคมอีกเป็นจำนวนมากนะคะวันนี้ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านนายกค่ะ
ยินดีค่ะ